สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิก วันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวออนนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่หน่วยในงวดของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือว่าท่านใดกำลังมองหาที่เสี่ยงโชค ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆสำหรับสูตรนี้นะคะ เมื่อวานนี้ท่านใดที่มาติดตามรับชมนะคะ น้องแอดแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาเด้งๆปังๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้ ท่านใดที่มาติดตามนะคะ ให้เด่นที่แปดกับหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าตัวเด่นของเรานี่ เอ่อ มาบ่อยนะคะ พี่ๆ ถ้าตัววิ่งรูดไม่มาตัวเด่นก็จะมานะคะ แต่เมื่อวานนี้เด่นกับ ตัววิ่งรูดของเรามานะคะ พี่ๆเนาะ หนึ่งกับแปดเข้ามานะคะ ฟันวิ่งรูดที่แปดนะคะ เมื่อวานนี้ก็เข้าไป ในรอบหน่วยเฉพาะกิจ แปดศูนย์ นะคะ ท่านใดนำแปดไปรูดวิ่งนะคะ เข้าไปในหน่วยเฉพาะกิจ แปดศูนย์ ส่วนล่างนี้หลุดไปนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบปกตินะคะ แปดสามสามแปด นะคะ มาในชุดนี้นะคะ พี่ๆ มาในชุด สามแปดแปดสาม นะคะ มาเหมือนของเมื่อวานนะคะ พี่ๆ เมื่อวานนี้ในรอบปกติก็เน้น สามแปด นะคะ มาเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ ตัวเลข ออกตัวอื่นสลับนิดเดียวนะคะ ส่วนแปดนะคะ ท่านใดนำไปรูดวิ่งน้องแอดยินดีด้วยนะคะ มาเด้งๆปังๆกันเลยนะคะ สำหรับสายเจาะสายลูดหรือว่า สาย จับคู่นะคะ พี่ๆก็เข้าไปนะคะ แปดศูนย์ แล้วก็ สามแปด นะคะ ท่านใดนำไปรูดวิ่งนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ หนึ่งเมื่อวานนี้เข้ามา หนึ่งเจ็ด กับ สี่หนึ่ง นะคะ พี่ๆก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ในตารางของเราเข้า สี่หนึ่ง นะคะ พี่ๆเดี๋ยวมาตามนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ พี่ๆก่อนไปรับชมฝากคำเตือนเช่นเคยนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ เดี๋ยวมารับชมนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ของเหมือนของวันนี้นะคะ พี่ๆวันนี้ก็ในกลุ่มนะคะ มาในตัวเน้นเลยนะคะ สามแปดแปดสาม นะคะ เมื่อวานเอ่อของ ในกลุ่มนะคะ พี่ๆขออภัยเนาะ เดี๋ยวมาตามนะคะ ของวันนี้กันเลยนะคะ พี่ๆ วันนี้นะคะก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณ ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆส่วนท่านใดกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะคะยังไม่มีที่เสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะพี่ๆวันนี้นะคะสูตรของเรา ยังเด่นที่แปดอยู่นะคะพี่ๆแปดก็ยังเด่นนะคะพี่ๆแต่น้องเอส วันนี้ไม่ให้เป็นตัวเด่นนะคะเด่นไปที่เจ็ดนะคะ วันนี้ยังเด่นที่เจ็ด เจ็ดนะคะพี่ๆแปดก็ไม่แน่นะคะพี่ๆวันนี้ให้เด่นที่เจ็ดกับสามนะคะเมื่อวานนี้เจ็ดมาเจ็ดเจ็ด เจ็ดสองแล้วก็หนึ่งเจ็ดส่วนสามเข้ามาสามแปดแล้วก็สามสามนะคะ สามห้า วันนี้น้องเอสให้วิ่งรูดเจ็ดนะคะเม็ดเดียว ท่านใดชอบนะคะลอง นำไปรูดวิ่งได้นะคะขอให้มาในตัวที่ น้องแอดจับวิ่งรูดให้ขอให้สูตรเดินต่อนะคะพี่ๆ ขอให้มานะคะวันนี้ก็ขอให้มาในตัวที่ น้องแอดจับให้ก็แล้วกันนะคะพี่ๆเนาะ ส่วนในตารางนะคะจับคู่จับวินได้นะคะ เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แล้วก็ ห้ากับสี่นะคะ ท่านใดชอบสูตรนี้ลองนำไปเปรียบเทียบหรือ คำนวณดูได้นะคะพี่ๆเจ็ดกับสามนะคะถ้าตรงกับอาจารย์ท่านอื่นเราค่อยเสี่ยงโชคตามก็ได้นะคะพี่ๆดูเป็น แนวทางไปก่อนก็ได้นะคะท่านใดที่ยังไม่มั่นใจนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะคะพี่ๆจดไว้แคปไว้นะคะตัวเน้นของเราท่านใดชอบนะคะขอให้ปังๆรวยๆนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกๆแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ